ห้าสิบเอ็ด ปีที่เคียงคู่ สมาชิกสหกรณ์การเกษตรเมืองอุตรดิตถ์จำกัด ตลอดเวลาที่ผ่านมา เรามุ่งเน้นสร้างสรรค์นวัตกรรม เทคโนโลยี ส่งเสริมแก่มวลสมาชิก สหกรณ์การเกษตรเมืองอุตรดิตถ์จำกัด ได้เปิดดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จากการรวมตัวของสหกรณ์ในแต่ละตำบล จำนวน สี่สิบสอง สหกรณ์ ด้วยสมาชิกเริ่มต้น ห้าร้อยสามสิบหก ครอบครัว และทุนดำเนินงานเพียง หนึ่งล้านเก้าแสน บาท วันนี้เราภาคภูมิใจที่มีสมาชิกกว่า เก้าพันหกร้อยสามสิบห้า คน ห้าสิบห้า กลุ่ม ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ ภายใต้การนำของผู้จัดการ นายประพันธ์มายันยง และประธานกรรมการ นายเฉลาทองเนน สหกรณ์ของเรามีบุคลากรกว่า หกสิบ ชีวิต พร้อมให้บริการสมาชิกในทุกๆด้าน ปัจจุบันสหกรณ์มีทรัพย์สินทั้งสิ้นรวมมูลค่ากว่า เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท ซึ่งประกอบไปด้วยที่ดิน สามสิบห้า แปลง จำนวน สองร้อยหนึ่ง ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบสอง ตารางวา เป็นอาคารสำนักงาน อาคารอเนกประสงค์ โกดังวัสดุการเกษตร ปั๊มน้ำมัน สอง แห่ง จุดรับซื้อและรวบรวมผลผลิต สอง แห่ง อาคารสำนักงานโรงสี โกดังและโรงคุม ไซโลเก็บรวบรวมข้าวและข้าวโพด ขนาด สองหมื่นหกพัน ตัน โรงสีข้าวขนาด สองร้อย ตันต่อวัน เครื่องอบลดความชื้น ห้าร้อย ตันต่อวัน จำนวน สาม ชุด รถตักล้อยาง ห้า คัน รถบรรทุกพ่วง เจ็ด พ่วง รถบรรทุกน้ำมัน หนึ่ง คัน รถดัมลาน สี่ คัน รถเกี่ยวนวดข้าวและข้าวโพด พร้อมรถเทรลเลอร์ จำนวน ห้า ชุด พลังงานทดแทน สอง แห่ง กำลังไฟการผลิต หนึ่งพัน กิโลวัตต์ เราดำเนินธุรกิจที่หลากหลาย เพื่อตอบสนองความต้องการของสมาชิก ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจด้านเงินฝากกว่า หนึ่งพันห้าสิบห้า ล้านบาทเศษ ธุรกิจสินเชื่อ เจ็ดร้อยสิบแปด ล้านบาทเศษ ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย สามสิบเก้า ล้านบาทเศษ ธุรกิจโรงสี สี่สิบเก้า ล้านบาทเศษ และธุรกิจรวบรวมผลผลิต เจ็ดร้อยสิบสี่ ล้านบาทเศษ ในปีการบัญชีที่ผ่านมา สหกรณ์การเกษตรเมืองอุตรดิตถ์จำกัด มีกำไรสุทธิ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน ยี่สิบสองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบหก บาท สหกรณ์ยังมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมและช่วยเหลือสมาชิกในการลดต้นทุนการผลิต โดยการจัดหาปุ๋ย ยา และพันธุ์พืชคุณภาพดี มาจำหน่ายในราคาที่เป็นธรรม เพื่อรองรับเนื้อที่ทำนากว่า หนึ่งหม มื่นสองพันแปดร้อย ไร่ และข้าวโพด สี่พันแปดร้อย ไร่ ในเขตอำเภอเมือง เรายังนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ เช่น โดรน และรถเกี่ยว มาให้บริการแก่สมาชิก ในราคาที่ถูกกว่าเอกชนอีกด้วย
ครับ สวัสดีครับ ผมประพันธ์มายงผู้จัดการสหกรณ์การเกษตร เมืองอุตรดิตถ์จำกัด พร้อมกับพนักงานทุกคน เรามีวิสัยทัศน์ของเราคือการเป็นเสาหลักที่แข็งแกร่ง ให้กับสมาชิกสหกรณ์ เราต้องการให้สหกรณ์เป็นมากกว่าแหล่งบริการในด้านการเงิน หรือแหล่งในการจัดหาสินค้ามาจำหน่าย เรามีความต้องการให้สหกรณ์เป็นศูนย์กลาง ที่สมาชิกสามารถพึ่งพาได้ในทุกๆด้าน ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำ ถึงปลายน้ำ ในการดำเนินธุรกิจของสมาชิก เราจะมุ่งมั่นในการพัฒนาระบบงาน และด้านบริการให้ทันสมัยอยู่เสมอ เพื่อให้สมาชิกของเรา มีคุณภาพชีวิต ที่ดีขึ้น อย่างยั่งยืน เราจะมุ่งเน้น ส่งเสริมสมาชิก ในการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตให้กับสมาชิก อย่างเช่นในการใช้โดรน ระบบโซลาร์เซลล์เครื่องมือในด้านการเกษตร ระบบในการจัดการแปลง เพื่อให้สมาชิกของเรานั้นสามารถแข่งขันได้ในระยะยาวครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เรามุ่งมั่นในการรับซื้อผลผลิตจากสมาชิกด้วยกลไกราคาที่เป็นธรรม ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง และนำผลผลิตเหล่านั้นเข้าสู่กระบวนการแปรรูปที่ได้มาตรฐาน สู่ผลิตภัณฑ์ข้าวสารคุณภาพภายใต้แบรนด์ อุดมของเราเอง พร้อมส่งถึงมือผู้บริโภค ทั้งร้านค้าตัวแทนจำหน่าย และห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
ประนอมบุญมี กลุ่มที่ ห้าสิบสี่ บ้านป่าถ่อน ได้เข้าโครงการนาแปลงใหญ่มาตั้งแต่อายุ สี่สิบเก้า เข้าโครงการสหกรณ์ สหกรณ์ช่วยเหลือพันธุ์ข้าว มีปุ๋ย มียา มีเงินลงทุน ดอกเบี้ยก็ถูก เราไม่ต้องไปหาแหล่งเงินทุนที่ไหนเลย เข้าโครงการสหกรณ์มาสบายใจมาก แล้วสหกรณ์แนะนำ พันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพ มีแปดศูนย์ เจ็ดเก้า ปทุม พันธุ์ข้าวมาจากไอ้กรมวิชาการ
มีรถเกี่ยวมี โรงสีที่รับซื้อโดยราคามาตรฐานกิโลเขาก็มาตรฐานเก็บเกี่ยวก็เรียบร้อยยำสะอาดดีไม่เล่งเหมือนก็รถทั้งนอกเวลาเข้าเราเหลือเราอะไรหวานที่หลังหรือว่าอะไรนี่เขาก็รับซื้อจนหมดทุกเมล็ดที่ว่าเราเอามาทำไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่รับซื้อถ้าว่าลูกค้าหรือบางคนเนี่ยต้องการรถทางโรงสีมาช่วยลากก็มี
แล้วขายข้าวกับสหกรณ์แล้วก็มีเงินชดเชยตามหลังมาอีก มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นน่ะ เนี่ยมีแหล่งเงินทุนให้เรา สบายใจ อยากให้แม่อยากให้มาเข้ากันเยอะๆเลย
ผมนายสมจัดลาเกี้ยวเป็นลูกสมาชิกสหกรณ์กลุ่ม สิบเก้า อยู่บ้านพระฝางตำบลผาจุกอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ครับตอนนี้ผมได้เข้าโครงการนาแปลงใหญ่ของสหกรณ์เพื่อต้องการแหล่งพันธุ์ข้าวที่ดีมีมาตรฐานจากกรมการข้าวแล้วตอนนี้มีการทำการเกษตรแบบเทคโนโลยีใช้โดรนหว่านข้าวหว่านปุ๋ยฉีดยาถึงฤดูเก็บเกี่ยวเราก็ใช้รถดูดพอเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วทางสหกรณ์มีนโยบายทำโครงการชะลอการขายข้าวนะครับเพื่อให้กับลูกสมาชิกได้เงินคืนจากโครงการชะลอพันธุ์ข้าวเข้าอยู่กับสหกรณ์เราก็สบายทุกอย่างสหกรณ์เราอยากได้อะไรสหกรณ์มีให้หมดแล้วผลิตผลผลิตตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมได้ข้าวเพิ่มจากเมื่อก่อนเจ็ดสิบแปดสิบตอนนี้ผมได้ร้อยร้อยสิบมีกำไรเราไม่ได้ขาดทุนเพราะเรามีกำไรเพราะเราใช้เครื่องมือเทคโนโลยีเข้ามาจากเมื่อก่อนเราแบกจ้างคนหว่านเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องแบกไม่ต้องจ้างคนหว่านแล้วครับใช้โดรนอย่างเดียวเมื่อก่อนนี้ใช้คนหว่านคนหว่านบางทีปล่อยข้าวมากข้าวน้อยขึ้นหนามั่งบางมั่งไม่ขึ้นมั่งนะครับแล้วค่าแรงคนก็แพงกว่าโดรนนะครับพอมาใช้โดรนเราสามารถกะว่าแปลงนี้สิบไร่เราจะใช้ข้าวปลูกไร่ละเท่าไหร่นะครับเรากะได้เลยแล้วก็ข้าวก็ขึ้นสวยไม่มีการตกโม่งนะครับแล้วก็สบายลดต้นทุนด้วยครับแล้วเวลาขายเป็นลูกสมาชิกสหกรณ์เผลอได้เพิ่มอีกตันละสองร้อยจากที่ว่าคนไม่ได้เป็นลูกสมาชิกเราได้เพิ่มอีกตันละสองร้อยนะครับก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรทุกท่านที่ยังไม่ได้เข้าโครงการนาแปลงใหญ่ก็ให้ไปสมัครเข้าโครงการนาแปลงใหญ่เพื่อจะได้มีอะไรดีๆขึ้นกับชีวิตตัวเองอย่างผมนี่นะครับผมมีชีวิตดีขึ้นเลยครับเมื่อก่อนผมจ้างเขาทุกอย่างตอนนี้ผมพลิกผันชีวิตมีรถไถมีเครื่องมืออุปกรณ์เองผมก็เลยสบายนะครับ
แบรนด์อุดมของเราไม่ได้เป็นเพียงชื่อ แต่คือสัญลักษณ์ของคุณภาพที่เต็มเปี่ยมไปด้วยอัตลักษณ์ สี่ ประการ คือ อุดมสมบูรณ์ของต้นน้ำเขื่อนสิริกิติ์ อุดมด้วยนวัตกรรมและภูมิปัญญาของผู้ผลิต อุดมด้วยพื้นที่เพาะปลูกอันกว้างใหญ่ และอุดมสมบูรณ์ด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ได้มาตรฐาน สหกรณ์ยังให้ความสำคัญกับการบริหารเงินทุนที่มีประสิทธิภาพแก่สมาชิก รวมถึงการพัฒนาและเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารอย่างทั่วถึง เพราะเราเชื่อว่าข้อมูลคือหัวใจสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนางานสหกรณ์อย่างยั่งยืน ในทุกย่างก้าว สหกรณ์การเกษตรเมืองอุตรดิตถ์จำกัด จะยังคงมุ่งมั่นพัฒนา รวมพลัง เพื่อนำพาสมาชิกให้มั่งคั่ง สหกรณ์มั่นคง และให้ทุกคน กินดี อยู่ดี มีสุข อย่างยั่งยืน